ครับโมทนาบุญนำ ฟังธรรมนำจักหน่อย วันนี้เอาเรื่องสัจธรรมแห่งความเป็นจริงในกฎของธรรมชาติ ในเรื่องของธรรมชาติ ที่เฮาเป็นไป บางทีเฮาก็ลืมไป ชีวิตเฮามันสงบ ใสสะอาด ดีอยู่เด้ แต่บางครั้งบางคราวมันก็มีอวิชชาเข้ามาบัง คือยังเมฆหมอกนี่ล่ะ มีควันมีหยังมาบังเฮาคือกัน บางครั้งก็เฮาไปโมโหมันนะมันนั่นนี่ เฮ็ดจิตสอนจิตสอนใจเจ้าของต้องสอนด้วยความอ่อนโยนเนี่ย คือยังกับเด็กน้อยนี่เห็นบ่นี่ เดี๋ยวมันก็ฮ้อง เดี๋ยวมันก็วนก็วาย เฮาเฮ็ดแฮงมันฮ้อง ฮ้อง จิตใจเฮาคือกัน คันบ่เฮ็ดเด้อ บ่สอนมัน บ่อบรมมันด้วยความอ่อนโยน มันสิบ่ค่อยเข้าใจ เหมือนบ่เข้าใจหรอก มันก็อุกอั่งสังขยา เฮาก็ว่าทุกข์นะ มันก็วนก็วาย มันฟุ้งมันซ่าน จับจุดบ่ได้ มันบ่นิ่ง เพราะนั่นนะ มันบ่นิ่งก็คือยังเฮาอยู่กันใช้ชีวิตธรรมดานี่ล่ะ เบิ่งสิไปเอาใส่กายนี่ เฮาแต่กินข้าวนำกันนี่ มาวัดมาหยังซี้ล่ะ ผู้ลางคนก็กินข้าวบ่อยากล้างถ้วย ฟ้าวจับ บ่บุบบับบับ <laughs> มีแต่เวียก ข้อยไปกันเด้อ ข้อยมีเวียกหลายมื้อนี่ เขาว่า บ่อยากล้างถ้วย ผู้ลางคนก็ว่า โอ้ย อันเรื่องของล้างถ้วย ล้างปัดเฮือนปัดซานหมู่นี่ เป็นเรื่องของแม่ย่าแม่ญิง บ่แม่นเรื่องของผู้ชาย เขาว่า เป็นจั่งซั้นล่ะ ว่าสัจธรรมกันอยู่ร่วมกัน มันก็ฮู้จักอยู่แล้วเนาะ เฮาบ่แม่นคิดอย่างเดียวเด้ บ่แม่นเว้าอย่างเดียว ต้องลงมือเฮ็ด กายวาจาใจต้องร่วมกันเป็นหนึ่งให้มันได้ เพราะฉะนั้นความสมัครสมานสามัคคีในเรื่องของศาสนา ศาสนาข้อวัตรปฏิบัติ ที่เราต้องใช้การอยู่ร่วมกันนี่ การเฮ็ดการเป็นจิตใจมันขาดกำลัง ขาดแหล่งพึ่งพิง คือยังบอกง่ายๆว่า เฮาอยู่ผู้เดียว อยู่ในโคกในป่า เฮาก็ย้านนี่เนาะ ย้านเสือ ย้านผีหลอก ย้านหยังทุกอย่าง ย้านนั่นล่ะ คันลูกไปนำก็เฮ็ดจั่งใดล่ะยาย พ่อก็ย้าน แม่ก็ย้าน <laughs> สิปาลูกถิ่มแล่นหนีจากมันก็ตายซั่นแล้วว่านี่ ก็เป็นเรื่องของมันเนาะ ผู้ใดก็ว่าย้านผี ย้านผี เฮ็ดจั่งใด เฮ้ย มันต้องฮ้องใส่คักเนาะ ภาษาเสือซื่อๆ พ่ออยู่นำ อยู่แม่อยู่นำ ดีดหัวมันก็ได้ตั๊ว แม่นบ่ยาย หาแนวทุนน่ะมันอยู่ให้มันได้ เรื่องสัจธรรมแห่งความจริง บางทีเฮาก็เว้าหาวิธีฝึกหัดพัฒนา คันเฮาได้เข้าใจ เฮ็ดมันเป็นดอก เฮาอยู่กับธรรมชาติ มันสอนมันเปิด เฮาอยู่ด้วยกัน เฮายอมรับมัน บ่แม่นรับชอบอย่างเดียวเด้ ผิดบ่เอาเด้ <laughs> คนน่ะมักแต่ชอบเด้ เอาแต่แนวถูกนั่นนะ แนวบ่ดีแล้วบ่เอา อยากโยนไปหาผู้อื่น มักเฮ็ดตนเดือดร้อน แล้วแถมไปกวนให้หมู่เดือดร้อนนำพร้อม ค่อยฝึกค่อยหัดมันหนึ่งเข้าใจดอก เพิ่นก็แห่มาเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดให้ทานนี่เด้ มาฝึกหัดเรื่องทาน เฮ็ดมันเป็นอุปนิสัยนั่นล่ะยาย การทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา มันถิ่มบ่ได้เรื่องการพัฒนา การเรียนรู้นั่นล่ะ การพัฒนา การเข้าใจ การพัฒนาตนให้มัน จิตใจมันเข้าใจรับรู้ มันเกิดหยังขึ้นก็เบิ่งเมื่อมันเกิด เมื่อมันดับ เบิ่งว่ามันทรงอยู่โดนปานใด คันโกรธมันเป็นจั่งใด คันโลภมันเป็นจั่งใด คันหลงมันเป็นจั่งใด เรียนรู้การเกิดการดับของเขา สอนไปสอนมาสักมื้อหนึ่งมันก็สิฮู้จัก เพิ่นว่าคันเริ่มอยากเรียนรู้นี่ก็เรียนรู้เรื่องลมหายใจเนี่ย โอ้ย เรียนรู้ลมหายใจ เรียนเข้าไปคักนี่ โอ้ย เบื่อขนาดได้ยาย ขี้คร้านหายใจห่าลางเทื่อ <laughs> มันตั๋วเฮาแหม คือยังกินข้าวกินหยังซี้ล่ะ มันเบื่อ เบื่อฮอดคร้านหย่ำมันเนี่ย ฮอดคร้านเคี้ยวคร้านหยังพุ้นนี่ มันสั่น มันสั่นนี่จิตเฮ็ดให้คนเบื่อหน่าย เฮ็ดให้คนผูกคอตายน่ะนะ เฮ็ดไปเด้ มันเป็นมาร มันเป็นขุนพลมาร เพิ่นว่าขุนพลมารมันมีอยู่ 10 อย่างพุ้น ต่อสู้เฮ็ดให้มันเกิดปัญญาให้มันได้ อยู่กับเรื่องของธรรมะ เอาก็โมทนาบุญนำ ให้ข้อคิดมื้อละเล็กมื้อละน้อยในเรื่องของสัจธรรมนี่ การใช้ชีวิตของเฮานี่อยู่ด้วยความร่มความเย็นนั่นล่ะ เฮ็ดให้ใจมันใสสะอาด